ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ จากร้านเบียร์เจริญยนต์ ครับ วันนี้มา คลิปกับคลิปสูบน้ำอีกแล้วครับผม อ่า อันนี้ ข้าวนาปังนะครับกขห้าหนึ่งออกรวงแล้ว อืม วันนี้ก็มา เติมน้ำครับ น้ำมันแห้ง ก็น่าจะเติมเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ข้าวกำลังจะก้มกำลังจะเริ่มจะเหลือง อืม อ่า ออกเยอะแล้วครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็บ่อที่เคยมาถ่ายรีวิวครับ แปลงที่ผมทำข้าวปังครับ แปลงที่ อ่านาแม่ครับ แปลงสิบกว่าไร่อ่ะ อ่าในสระใหญ่อะนะถ้าถ้าจำจำกันได้นะเนี่ยสระสามไร่ใกล้ๆสามไร่ครับสองไร่กว่าๆก็ นาคมันไม่มันไม่ค่อยถึงแล้วมันหวิดแล้ว ก็เมื่อวานนี้ผมเอา ปั๊มหอยโข่งครับมา มาตั้งเมื่อวาน ก็ต่อท่อต่ออะไรลงไปเนี่ยนะสระใหญ่ ก็วันนี้ เอาเครื่องมาติด เอ่อ ติดลองติดดูครับกระสูบเลยแหละ สูบครั้งสักอีกอีกครั้งนึงครั้งนี้ก็พอละมันเริ่มก้มแล้วครับ เติมเติมไปเผื่อกันมันขาด กันน้ำมันขาด เนี่ยครับ ออก ดีอยู่นะเครื่องก็เร่งประมาณนึงอะ เนี่ย เครื่องร้อยยี่ตัวนี้ได้ได้มาใหม่ เร่ง เร่งประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยต่อโหเมื่อวานมาต่อคนเดียวอย่างเหนื่อย เห็นอย่างนี้มันต่อยากครับมันหลายขั้นหลายตอนน่ะต้องโหยัดกว่าจะเข้ากว่าจะต่อลงไปนู่นอีกแล้วก็อย่างชันเลย นี่เครื่อง สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวนี้ได้ได้มาใหม่ ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ มาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูครับชมคลิปเล่นๆ อ่านี่ ปั๊มนี่ก็ เป็นปั๊มตาเพชรเอาขึ้นมาจากบ่อบาดาลนู่นบ่อนู้นชมให้ดู เนี่ยมันจะมีบ่อบาดาลอยู่ตรงนั้นนะผมเลิก เลิกใช้แล้วเพราะว่าผมมี submerse เดี๋ยวผมจะถ่ายไปรีวิว submerse ให้ดู ก็เลย ยกขึ้นมาไม่ได้ใช้มันจมน้ำอยู่นานเลยเนี่ย โอ้โหแช่น้ำอยู่มัน โอ้โหหลายปีอ่ะ ก็ เอาขึ้นมาไม่ได้ใช้เอาไปเปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วก็เปลี่ยนซินใหม่ อ่าแล้วก็เอามาตั้งประจำไว้ที่บ่อเลยเผื่อเวลา นาคมันไม่พออ่ะ มันไม่ถึงนาคผมแค่เท่าไหร่เองจำจำไม่ได้แล้วความยาวมันดูดได้ประมาณอย่างแค่เนี้ยมันก็เริ่มไม่ถึงแล้วทีนี้ก็ต้องต้องใช้ปั๊มดูดเอา ก็เอามาตั้งไว้ ก็เอามาลอง ดูดด้วย ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะไม่หนักเครื่องเท่าไหร่เลยนะเร่งแค่หน่อยเดียวเองน้ำออกดี หน้าสาม สามนิ้วสามนิ้ว อ่า ใช้ได้เลยนะ พุ่งพุ่ง ข้าวปีนี้ เอ่อค่อนข้างราคาดีนะ ราคาหมื่นกว่าเลยหมื่นพันหมื่นสองยันเกือบหมื่นสามก็มีครับ แต่ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสภาพข้าว พอได้ข้าวไม่ค่อยดี ปีนี้มันแล้งอะต้นปีอะทำ ย่อยตายมั่งอะไรมั่งผมหว่านแห้งเอาเนี่ย แปลงเนี้ยครับ เนี่ยออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยาวไปดูตรงนั้นมี submerse เนี่ย ที่ผมเลิกใช้บ่อบาดาลมันติด submerse เนี่ยแต่ว่างๆเราจะถ่ายรีวิว submerse ให้ดูตรงนั้น นู่น ตรงเสาไฟ ฝนตกก็ตกไม่จริง ตกไม่ไม่ไม่ขัง ปีนี้แรงจริง <laughs> นาเข้าปีผมที่ผมถ่ายไปคลิปคลิปคลิปก่อนนั้นก็เขียวเยอะแล้วเดี๋ยวว่างๆไปอัปเดตให้ดู เนี่ยวันนี้ก็มาถ่ายนาแปลงนี้ให้ดูบ้าง นี่ออกอย่างดีเลย ถือว่าผ่านอยู่นะ ก็เดี๋ยวดูดไปวันนี้สักวันนึงเดี๋ยวเย็นๆมาเก็บกลับละ นาแค่สิบกว่าไร่เองเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่พอก็ค่อยมาเติมมาใหม่ ดูดรอรอดูฝนอะไรอย่างนี้ไปด้วย เริ่มแทงรวงออกแล้วมันจะก้มแล้วข้าวอ่ะกขห้าหนึ่ง อ่ะ ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะเกี่ยวกับเรื่องทำนาเนาะ แล้วก็ ขาย เครื่องกับโครงไงก็ยังขายอยู่ปกตินะเมื่อพี่พี่ ท่านหนึ่งก็ถามมาก็ยังขายปกติแต่ไม่ค่อยได้รีวิวแต่เดี๋ยวว่างๆอาจจะรีวิวให้ดู ถ้ามีของมาใหม่พวกโครงพวกเครื่องอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งทำนาอยู่ ก็โครงก็ยังขายอยู่ที่บ้านนั่นแหละแต่ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่แต่ก็จะว่างๆอาจจะอัปเดต ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้สั้นๆครับ วันนี้อากาศดีด้วย โป้งมา อ่ายังไงก็เดี๋ยวขอตัว ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปฉีดยาโปรยรวงเอาเอาถังน้ำมากับเครื่องมา เดี๋ยว ว่างๆมีอะไรใหม่ๆอัปเดตให้ดูใหม่ครับผม อ่าสวัสดีครับ